สวัสดีครับอู spin nine ครับรีวิววันนี้เราอยู่กับเครื่องนี้นะครับนี่คือ Mi TV P หนึ่ง นะครับทีวีจากทาง Xiaomi รุ่นแรกนะครับที่เข้ามาเปิดตัวและวางขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับหลายคนรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับแบรนด์ Xiaomi เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับสินค้าเทคโนโลยีหลากหลายตัวของ Xiaomi เนี่ยฟังก์ชันในการทำงานพื้นฐานครบถ้วนนะครับในราคาที่เข้าถึงได้ราคาของ Xiaomi เนี่ยเป็นมิตรมากๆอยู่แล้วนะครับพอมาเปิดตัวทีวีเนี่ยก็แน่นอนว่าตลาดทีวีให้ความสนใจอย่างยิ่งเลยนะครับอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับMi TV P หนึ่ง ขนาดใหญ่ ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยเขาเปิดราคาหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแถมตัวราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ยในขนาด สามสิบสอง นิ้วเนี่ยอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับไม่ได้เป็นทีวีธรรมดานะครับแต่ว่าเป็น Android ที วี ด้วยนะครับติดตั้งมาแบบนี้เลยนะครับข้อดีของ Android ที วี ก็คือมัน compatibility กับหลายอย่างมากๆนะครับมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้งานได้ทันทีรวมถึงสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับมี Chromecast Built-in นะครับสามารถที่จะ cast content จากโทรศัพท์มือถือของเราหรือจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามาออกหน้าจอใหญ่ได้เลยทันทีรวมถึงระบบภาพและระบบเสียงของเครื่องนี้เนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็รองรับ Dolby Vision ด้วยครับเรามาชมรีวิวเต็มๆของ Mi TV P หนึ่ง เครื่องนี้กันครับ เรามาเริ่มดูจากดีไซน์ของตัวเครื่องกันเลยนะครับรุ่นนี้เนี่ยขนาดหน้าจอใหญ่ ห้าสิบห้า นิ้วเลยนะครับสิ่งที่ Xiaomi ให้มากับดีไซน์ขอบหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่า limitless display นะครับหรือว่าขอบจอค่อนข้างบางเลยนะครับพื้นที่ที่เราเห็นเป็นสีดำที่ล้อมรอบหน้าจอตรงนี้อยู่เนี่ยนึกว่านิดเดียวเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเราเปิดคอนเทนต์ดูเนี่ยแทบจะไม่เห็นขอบจอดำๆล้อมรอบมารบกวนสายตาเราสักเท่าไหร่เลยนะครับอันนี้ถือว่าทำมาได้ยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับความละเอียดของหน้าจอเนี่ยในรุ่น ห้าสิบห้า นิ้วแล้วก็รุ่น สี่สิบสาม นิ้วเนี่ยจะได้ความละเอียด โฟร์ เค เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับราคาเท่านี้นะครับได้ความละเอียด โฟร์ เค ขาตั้งที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นขาตั้งโต๊ะแบบนี้ที่เป็นลักษณะกิ่งไม้นะครับก็จะเป็นขาตั้งที่บริเวณซ้ายสุดกับขวาสุดของตัวเครื่องครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นดีไซน์มาตรฐานเลยนะครับด้านล่างตรงกลางวันนี้นะครับเราจะเห็นตัวโลโก้ Xiaomi อยู่นะครับบ่งบอกยี่ห้อของทีวีเครื่องนี้ครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดถัดมาด้านซ้ายตรงนี้นิดนึงเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ไมโครโฟนแล้วก็เขียนว่า on off นะครับเอื้อมมือไปด้านล่างนิดนึงจะเจอสวิตช์นะครับในการที่เราสามารถเลื่อนเปิดปิดไมโครโฟนของตัวเครื่องนี้ได้ด้วยนะครับเอ๊ะมีไมโครโฟนอยู่กับทีวีด้วยเราจะคุ้นเคยว่าทีวีเนี่ยจะมีลำโพงใช่ไหมครับใช่แล้วครับตัวนี้เป็น Android ที วี นะครับที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงหรือว่า Google Assistant ได้นะครับและเราสามารถเปิดปิดไมโครโฟนได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่สบายใจนะครับที่จะให้ไมโครโฟนมันเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบคอยฟังเสียงเราตลอดเวลาว่าเราจะเรียกเขาเมื่อไหร่นะครับเราสามารถที่จะเอื้อมนิ้วมาปิดสวิตช์ตรงนี้ได้หรือถ้าเกิดใครชอบสั่งงานด้วยเสียงบ่อยๆเนี่ยก็เปิดทิ้งไว้ได้เลยครับอันนี้เป็นดีไซน์โดยรวมนะครับที่เราสามารถมองเห็นได้จากด้านหน้าครับ สำหรับด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลำโพงคู่นะครับเรตติ้งอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับด้านหลังนะครับพอร์ตเชื่อมต่อมีมาให้มากมายเลยนะครับเรียกว่ารองรับกับหลายๆคอนเทนต์หรือว่าหลายๆอุปกรณ์ที่เราอยากจะเชื่อมต่อเพื่อให้มาโชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้นะครับพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้ สาม ช่องด้วยกันนะครับ ยู เอส บี สอง ช่องนะครับสามารถเชื่อมต่อพวก external hard disk ได้นะครับมีสายแลนมาให้นะครับสำหรับคนที่ต้องการ network ที่รวดเร็วมากขึ้น แจ็ค เอ วี หรือว่า Composite ยังคงมีมาให้อยู่นะครับมีหัวเสียบ Digital Tuner สำหรับ Digital ที วี มาให้ครบพร้อมนะครับรวมถึงสายเสียบหูฟังหรือว่าลำโพงแบบ สามจุดห้า มิลนะครับมีมาให้ครบถ้วนที่ด้านหลังของตัวเครื่องเลยนะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ชอบแบบเสียบสายนะครับอยากจะเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยตัวเครื่องนะครับสามารถรองรับ Wi-Fi ได้ด้วยรวมถึงมีบลูทูธด้วยนะครับพอมีบลูทูธเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อพวกคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ไร้สายเพื่อ control ทีวีเครื่องนี้ได้รวมถึงรีโมทที่เขาให้มาเนี่ยเป็นรีโมทที่เชื่อมต่อด้วยสัญญาณบลูทูธนะครับนั่นก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องจ่อบริเวณด้านบนของรีโมทมาที่ทีวีก็ได้นะครับเราจะหันไปด้านไหนเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะควบคุมได้อยู่ตราบใดที่มันยังอยู่ในระยะบลูทูธครับ มาถึงการใช้งานบ้างนะครับเราเห็นเมนูแบบนี้เนี่ยของ Android ที วี นะครับบอกได้เลยว่าเข้าใจได้ง่ายมากนะครับแทบจะไม่ต้องทำความคุ้นเคยหรือว่าเรียนรู้อะไรเลยนะครับแบ่งหมวดหมู่เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแอปพลิเคชันที่ใช้ในการดูคอนเทนต์ต่างๆ สตรีมวิดีโอ สตรีมซีรีส์ต่างๆเนี่ยถ้าที่เห็นอยู่นี้เนี่ยยังใช้ไม่พอสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เพิ่มเติมนะครับจากแอปโปรดของเราที่จะอยู่ใน Play Store อยู่แล้วนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายดายมากๆเช่นเดียวกันนะครับ sign in ด้วย Account Google ของเราก็พร้อมที่จะดาวน์โหลดใช้งานหลายๆคอนเทนต์ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีอยู่แล้วนะครับใช้งานได้สะดวกรวดเร็วทันใจครับรวมถึงทีวีเครื่องนี้นะครับรองรับทั้ง Dolby Vision แล้วก็ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคอนเทนต์ไหนที่เรากำลังจะรับชมเนี่ยรองรับ Dolby Vision นะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่า มันจะมีโลโก้ของ Dolby Vision นะครับโชว์อยู่เลยนะครับทันทีที่เรา play content เนี่ยก็จะขึ้นมาที่มุมจอว่าเป็น Dolby Vision แบบนี้นะครับรับชมทั้งภาพและเสียงด้วยมาตรฐานที่ผ่าน Dolby Vision มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมถึง เอช ดี อาร์ เท็น Plus ก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นคอนเทนต์ไหนที่เราจะรับชมบนอินเทอร์เน็ตถ้ารองรับมาตรฐานเดียวกันกับทีวีเครื่องนี้รับชมได้คุณภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ และการสั่งงานนะครับด้วย Google Assistant นะครับทำได้ง่ายมากเลยนะครับบนรีโมทของเขาเนี่ยจะมีปุ่มที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับที่เป็นโลโก้ Google Assistant อยู่แล้วนะครับอยากสั่งงานอะไรก็กดปุ่มนี้แล้วก็พูดไปได้เลยนะครับรองรับการสั่งงานภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นวันนี้อยากดูหนังผีจังเลยไม่แน่ใจว่าอยากดูเรื่องอะไรนะครับกดปุ่มนี้เลยครับ แนะนำหนังผีหน่อย บนหน้าจอก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าตอนนี้มีหนังผีเรื่องไหนบ้างนะครับที่เขาแนะนำขึ้นมาครับหรือสอบถามข้อมูลทั่วไปง่ายๆจากเขาได้เลยนะครับเหมือนที่เราพิมพ์ search Google หรือว่าค้นหากับ Google อยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ พรุ่งนี้ฝนจะตกไหม
ใช่ พรุ่งนี้ในกรุงเทพมหานครจะมีอุณหภูมิ สามสิบสาม องศาและมีพายุฝนฟ้าคะนอง
อ่าพวกนี้นะครับสั่งงานได้ทั้งหมดเลยรวมถึงสั่งงานฟังก์ชันพื้นฐานของตัวทีวีได้ด้วยนะครับจะเพิ่มเสียงลดเสียงอย่างไรเนี่ยก็สั่งงานผ่านเสียงได้เลยครับ สรุปสเปคของ Mi TV P หนึ่ง ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วเครื่องนี้นะครับ เป็นหน้าจอขอบบาง Limitless ครับ ขนาด Panel ห้าสิบห้า นิ้วนะครับ ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค รองรับ Dolby Vision และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ส่วนระบบเสียงเป็นลำโพงคู่ สิบ วัตต์นะครับ รองรับ Dolby Audio และ ดี ที เอส เอช ดี ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ที วี สิบ นะครับ มาพร้อมกับ Google Assistant ที่สั่งงานด้วยเสียงได้ ชิปประมวลผลที่ใช้เป็น MediaTek เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Quad Core นะครับ แรม สอง กิก และ รอม สิบหก กิก ครับ Mi TV P หนึ่ง Series นะครับ วางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม ขนาดหน้าจอครับ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วที่ผมรีวิวตัวนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขนาด สามสิบสอง นิ้วอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และยังมี Mi TV คิว หนึ่ง นะครับ ที่เป็นหน้าจอ คิว แอล อี ดี ขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้ว วางจำหน่ายที่ราคา สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนนี้นะครับ ที่ Lazada เจ ดี Central Shopee และร้าน Mi Store ที่ร่วมรายการครับ และมีพิเศษนะครับ ช่วง Early Bird Promotion ครับ ระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสาม มิถุนายนนี้นะครับ ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วครับ ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับฟรี Mi Smart Band หก มูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบ บาทไปด้วยครับ ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว ราคาพิเศษ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และขนาด สามสิบสอง นิ้ว ราคาพิเศษ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ และนี่ก็คือ Mi TV P หนึ่ง นะครับที่เปิดตัวแล้วก็วางขายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาทีวีเครื่องใหม่นะครับนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับที่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าสินค้าของ Xiaomi เนี่ยฟังก์ชันในการทำงานพื้นฐานครบถ้วนรวมถึงตัวนี้เป็น Android ที วี ด้วยนะครับในราคาที่เข้าถึงได้ราคาเป็นมิตรอย่างมากเลยครับผมอู๋ spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ